เอาละทีนี้เรื่องเทมส์วัลเล่เขาใหญ่ ที่ดินเขาใหญ่เนี่ยเธอจิ้มไปเหอะเธอจิ้มไปเลย
ไม่ใครก็ใคร
ไม่ใครก็ใครอะเธอจิ้มไปเหอะ วันนี้เนี่ยพายุเนื่องจำนงค่ะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อธิบายเก็บตกการอภิปรายเมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำที่มีการพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานะและการได้มาของที่ดินที่เป็นเทมส์วัลเล่เขาใหญ่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะของครอบครัว โรงแรมสร้างอยู่บนแปลงโฉนดเลขที่ 760 76047 76046 รวมเป็นเนื้อที่ 10 ไร่ 52 ตารางวาในพื้นที่หมูสีปากช่องนครราชสีมา นอกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และนอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ เรื่องการประกาศให้บริเวณนั้นเป็นพื้นที่ต้นน้ำถูกประกาศก่อนปี 14 แต่ต่อมาปี 15 ได้ออกประกาศของคณะปฏิวัติซึ่งได้ยกเลิกพื้นที่ที่เคยกันไว้เป็นพื้นที่ต้นน้ำเพื่อยกที่ดินให้เป็นนิคมลำตะคองต่อมาเจ้าของที่ดินเดิมได้ครอบครองแปลงที่ดินดังกล่าวครบ 5 ปีจึงออกโฉนดและนำมาขายต่อได้ภายหลังดังนั้นการซื้อที่ดินมาพัฒนาเป็นโรงแรมเทมส์วัลเล่เขาใหญ่เมื่อหลายปีก่อนก่อนที่ท่านนายกเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นการทำธุรกรรมซื้อขายที่ดินที่เป็นโฉนดมาอย่างถูกต้องและเคยได้รับการตรวจสอบมาก่อนหน้านี้แล้วส่วนที่ฝ่ายค้านนำเอามาอภิปรายเมื่อคืนว่าเป็นแปลงที่ดินที่ถูกกันเป็นพื้นที่ต้นน้ำจึงเป็นการอภิปรายความจริงครึ่งเดียวเจตนาบิดเบือนและสร้างความเข้าใจผิด
อ่า
ถามฉันฉันเคยไปมาแล้วเคยไปกินข้าวฉันไปกินข้าวร้านนี้มาแล้ว โรงแรมนี้มาแล้ว กรมที่ดินรีบเลยค่ะ
กรมที่ดินก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับสำหรับข้อมูลนะเหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานลุงป้อมอธิบายอภิปรายเสร็จแล้วเรื่องอัลไพน์กรมที่ดินก็ออก
รีบมากเลย ค่ะ
โพสต์ในเพจเลยโพสต์ในเพจของกรมที่ดินเลยนะเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนก่อนอภิปรายแล้วนะ
เรื่องอภัย เรื่องอภัย
นี่วันนี้ก็เหมือนกันนะครับทางกรมที่ดินเนี่ยนะครับก็ได้มีการ ออกเอกสารชี้แจงนะครับว่า เรื่องของโรงแรมเทมวัลลี่เขาใหญ่ที่อยู่ในเขตนิคมสร้างตนเองเนี่ยนะครับ ซึ่งกำหนดให้เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารหรือ Watershed Area มีพื้นที่รวมกันประมาณ 107,000 ไร่ ได้กรณีนี้กรมที่ดินชี้แจงว่าคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติได้มีมติให้นิคมสร้างตนเองลำตะคองนำพื้นที่ต้นน้ำลำธารไปจัดที่ดินให้กับราษฎรที่ครอบครองทำประโยชน์และได้มีการออกนค3ในพื้นที่ดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมายและการพื้นที่ไว้เพื่อเป็นพื้นที่ปลูกป่าทดแทนและอนุรักษ์ดินและน้ำประมาณ 33,000 ไร่ ดังนั้นเมื่อราษฎรที่เป็นสมาชิกนิคมได้รับนค3จึงสามารถขอออกโฉนดที่ดินหรือนส3กได้โดยในกระบวนการออกโฉนดที่ดินหรือนส3กผู้ปกครองนิคมจะต้องร่วมรังวัดและยืนยันความถูกต้องของนค3ด้วยและโฉนดที่ดินที่เป็นที่ตั้งของโรงแรมเทมวัลเล่เขาใหญ่ได้ออกมาจากนส3กซึ่งออกจากหลักฐานนค3เมื่อปี 2528 และขายเปลี่ยนมือมาหลายทอดจนเปลี่ยนมือมาถึงบริษัท PD เขาใหญ่จำกัดในปีพ.ศ. 2560 ในพื้นที่นี้ไม่ได้มีการออกเฉพาะโรงแรมเทมวัลเล่เขาใหญ่จำกัดเท่านั้น แต่มีการออกโฉนดที่ดินและนส.3 กจำนวนถึง 1,165 แปลง ส่วนกรณีโครงการแลนโชชานวี พื้นที่ที่ตั้งอยู่ในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคอง ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบแนวเขตที่ดินนิคมสร้างตนเองลำตะคองได้ตรวจสอบและรับรองแนวเขตแล้ว นิคมสร้างตนเองลำตะคองจึงได้ออกนค3ให้สมาชิก และพื้นที่ส่วนนี้จึงเป็นพื้นที่ซับซ้อนระหว่างนิคมสร้างตนเองลำตะคองกับสปก.คณะกรรมการกฤษฎีกาจึงมีความเห็นเรื่องเสร็จที่ 128/2548 กรณีนิคมสหกรณ์จัดที่ดินล้ำเข้าไปในเขตปฏิรูปที่ดินในอำเภอท่าแซะชุมพร ให้สปก.ส่งมอบพื้นที่คืนให้แก่คณะกรรมการจัดที่ดินเพื่อส่งมอบให้นิคมสหกรณ์ต่อไป ซึ่งกรมที่ดินและกระทรวงพม.และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็ส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินทับซ้อนตามแนวทางดังกล่าวนะครับก็มี2 เรื่องเรื่อง
อืม
โรงแรมนะโรงแรมของนายกที่ถูกระบุว่าไปอยู่ในพื้นที่นิคมเนี่ยนะเขาก็ชี้แจงว่ามันถูกต้องมันเปลี่ยนมือมาถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกาส่วนเรื่อง
อืม อืม
แลนโชชันวีมีพื้นที่บางส่วนเนี่ย ของนิคมเนี่ยนะ ไปทับซ้อนกับสปก.แต่มันก็มีกรณีตัวอย่างที่ชุมพรที่เขาแก้ปัญหาโดยการให้สปก.ส่งมอบพื้นที่คืนให้แก่คณะกรรมการก็จะมาใช้ในกรณีของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่แลนโชชันวีนะครับทุกอย่างเรียบร้อยหมด
ค่ะอ๋อ เนี่ยเรียบร้อยหมดอืม